ใครที่เป็น FC ของหัวหน้าฮงคุณจะฟินมาก ๆ กับวันที่ผ่านมา
คือจะบอกว่าแน่นฮอแน่นมากๆและสำคัญใครที่ไปไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวไทยหรือต่างประเทศที่มาร่วมชมร่วมดูในมิตรครั้งนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้ยสุดๆหล่อสุดๆ
กำลังพูดถึง 2 ชั่วโมงเต็มกับคิมซอนโฮ Asian Tour in Bangkok 1 2 3 Smile ครับ แฟนมิทติ้งครั้งแรกของนักแสดงหนุ่มอย่างคิมซอนโฮ หรือว่าหัวหน้าฮงของสาวสาวไทยนี่แหละ จัดขึ้น 2 วันเต็ม ๆ นะครับ 11-12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยผู้จัด 247 Entertainment ครับ
ขนเกมมาเล่นกับแฟนๆชาวไทยเยอะมากๆทุกเกมบอกเลยว่าเพิ่มความฟินเรียกว่าฟินจริงๆทั้งฮอลและแถมยังได้ใกล้ชิดหนุ่มคนนี้แบบสุดๆและหนุ่มคิมของเราเนี่ยคะรู้เลยว่าตัวเองนะมีฉายาที่คนไทยตั้งให้นะสุขุมวิทบอย
โอ้
ซึ่งมาจากครั้งที่แล้วที่มาเที่ยวประเทศไทยเดินเที่ยวในที่ต่างๆในถนนสุขุมวิทแบบเกือบครบทุกร้านเลยค่ะ
กลายเป็นสุขุมวิทบอยไปเลยนะฮะ ภาษาไทยเขาพูดหลายคำนะพี่ โอ้โหกรี๊ดกันสนั่นไม่ว่าจะเป็นสวัสดีครับ ขอบคุณครับ รักนะครับ ได้อยู่เท่าไหร่ครับ ออกมาหยอดแฟนชาวไทยกรี๊ดสนั่นฮอลล์เอาเป็นว่าท้ายงานนะฮะ ก็ชวนทุกคนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน แล้วก็ถูกแฟนๆชาวไทยทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์กลับไป เจ้าตัวซึ้งน้ำตาไหลไม่คิดว่าแฟนจะรักเขาขนาดนี้แฟนๆชาวไทยอะนะ เรียกว่างานนี้เติมเต็มความสุขความประทับใจและความคิดถึงได้ตลอดทั้ง 2 ชั่วโมงเต็มเลยครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยหัวหน้าฮงเราเลิศจริงเนาะ
เออเนาะ
จริงๆแล้ว ถ้านับจริงๆนับนิ้วจริงๆนะเกือบทุกอาทิตย์เลยที่แบบว่าหนุ่มจากเกาหลีอะมาแดนโสมเนี่ย
สร้างความสุขนะ
มาสร้างความสุขว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเอ่ย meeting เอ่ยต่างๆนานามาเถอะค่ะสาวๆชาวไทย open ค่ะ
เอออบอุ่นหัวใจ
ใช่แล้วครับ